สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านสวัสดีครับสบายดีกันหรือเปล่า บอกว่าไม่ได้โกนหนวดเลยอ่ะ ครับ ฝนตกกันหรือเปล่าครับทุกท่าน เขาบอกว่าน้ำท่วมใช่ไหมครับ อืมใช่ นี่ก็ตกหนักมาก พาคุณเบลไปซื้อดอกไม้เหรอ กินแล้วครับผม ต้าไม่มาเหรอใช่ ต้าอยู่บ้านเมื่อวานเพิ่งจัดเกมไปโอ้โหเล่นจนตี 2อ่ะทุกคน เมื่อวานต้ามาบ้านกับเถาแล้วก็ จัดเกมกันไป ROV ติดเกมมากช่วงนี้อยาก stream เกม <laughs> ชนะโอ้โหบอกเลยทีมผมมีผมกับทาราคือ แบบ คือชนะแน่ทาราต้าเป็น roam ผมเป็น ฟาร์มอะไรเงี้ยโอ้โห แบบ ชนะชัวร์ ช่วงนี้มีปล่อยเพลงไหมครับเดี๋ยว ที่28นี้จะไปถ่ายวีต้าได้บอกไว้หรือเปล่า แต่ไปถ่ายวีกันผมบอกเลยว่า สุดจัดเพลงนี้คือแบบทุกคนต้องเต้นนะ26นี้26นี้วันเกิดแล้วอ่ะทุกคนโคตรไวอ่ะ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหม ไม่รู้ครับผมตามอารมณ์เลยอ่ะทุกคนแต่ถ้าสมมติผมซื้อกล้องมาผมจะมา stream เกมให้ทุกคนดูนะครับโย พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อโอมครับ น้องไนท์ เพื่อนบอกอีก3 เดือนปีใหม่อ้าวใช่ไงปีใหม่ stream เกมอะไรครับ ผมอยาก stream เกม ROV อ้าวบักคิงคุณปริม คุณปริมมาได้ไงครับเนี่ย มาก่อน มันเกมใช้สมองไงกูเลยไม่สู้ไงบักคิง เซฮายครับสวัสดีครับคุณเยลโล่ ขอพิกัดเสื้อหน่อย เสื้อต้าครับ ต้าไม่เอาแล้วผมเลยเอามาใส่ <laughs> จริงเนี่ยเสื้อทาราเนี่ย เมื่อก่อนทารานี่ชอบใส่มากนะ นี่พอมีเสื้อเยอะๆแล้วก็ลืมตัวนี้ไงก็เลยเสร็จผม <laughs> ลิปมีขายที่ไหนโอ้ มีขายทุกที่อะครับ ในโซเชียล <laughs> จะกินข้าวแต่นโชยไหมเก็บไว้ขายดีกว่าผมว่า <laughs> เดี๋ยวแม่ด่า <laughs> ตอนนี้เก็บตังค์ซื้อลิฟต์อยู่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อยากให้เอาลงเซเว่นพี่อมตัดผมเหรอ ไม่ได้ตัดเลยนะ ก็ มีถ่ายแก้ซีรีส์ผมก็เลยต้องไปย้อมผมดำกับแล้วก็ผมว่าผมจะปล่อยยาวแล้วทุกคน พี่อมชื่ออะไรคะ อย่างวะ เธอ26วันเกิดฉันไม่ใช่วันเกิดฉัน วันเกิดฉันไม่ใช่เธอ วันเกิดฉัน ปล่อยผมยาวได้แน่นะแน่นะครับผมปล่อยผมยาวได้แน่ครับพี่ <laughs> คุณมุกวันเกิดฉันไม่ใช่วันเกิดเธอ26นี้วันเกิดฉัน <laughs> เปลี่ยนทรงผมปล่อยยาวเมื่อ2 ปีใช่ใช่ใช่ โอ้โห สวัสดีครับพี่ปานหมูท้าเหรอหิวแน่เลยอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ พี่ปานหิวใช่ไหมล่ะเพ่ โอ้โหมาถึงก็จัดดอกกุหลาบให้ผมซะละ โอ้โหสวัสดีครับคุณข้าวตังครับ สวัสดีครับพี่เคเคครับ หนูจะกั้นหายใจจนกว่าพี่จะอ่าน จุดกั้นหายใจได้แล้วนะครับ เฮ้ย ผมเห็นใครสักคนหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ทาราไปไหนต้าอยู่บ้านครับทุกคน เมื่อวานต้ามาหาอยู่ แต่ผมไม่ได้ไลฟ์ตอนอยู่กับต้าเพราะว่าผมติดเกมกับมัน ติดเกมมันเกินไปหน่อยครับ นั่งเล่นกับเถาด้วย ก็เลย หายไปเลยกีบเมฆ <laughs> แป๊บนะครับพี่ชื่ออะไรโอ้คุยกันมายังไม่รู้อีกเหรอว่าผมชื่ออะไรอ่ะฮะ เด็กๆไปไหนเด็กอยู่ข้างนอกบ้านครับ พี่ต้องไลฟ์ทุกวันเออใช่ โอเคได้ <laughs> พี่โอมอย่าวีน <laughs> คนหล่อนามสกุลหล่อมาก โอ้โหมาเลยบ้านรังสิตเลิกเช่าใช่ทุกคน ปิดตำนานสตูเพราะว่าบ้านทาราจะเสร็จแล้วครับ พี่โอมจะเลี้ยงหมูกระทะให้โซโฟ่ใช่ไหม <laughs> เอา ที่ถามมาเมื่อกี้มาหรือเปล่าเอามาหรือเปล่า ฮะ มาก่อน ซื้อไมค์กล้อง stream ยัง พี่โอมห้ามผิดสัญญาโอ้ นี่ผมสัญญาอะไรไปกับคุณเหรอครับเนี่ย <laughs> อืมใช่ วันเกิดจะเก็บเงินจ้างเยลโล่มาร้องเพลงเอาดิได้ ถูกๆบอกว่ามาจากไลฟ์นี้ บอกเลยว่ามาจากไลฟ์นี้แล้ว ผมให้พี่เอ๋ยลดราคาให้พี่เอ๋ยพี่ปอลดราคาให้ พี่โอมรู้จักวงบัสไหมทำไมผมจะไม่รู้จักล่ะครับ ผมติดตามน้องๆเขาอยู่ เมนใครในบัสโอ้โห จริงๆผมดู คนน้องที่ชื่อพีมมาก่อนผมรู้จักน้องพีมมาก่อนเพราะว่าพีมดังมากใน TikTok แต่ตอนเนี้ย ผมชอบน้องที่ร้องเพราะๆอ่ะ ชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรนะที่น้องเขาร้องเพราะอ่ะ มาร์คเออใช่มาร์คใช่ผมชอบเสียงเขา เออใช่ใช่ใช่ แต่จริงๆเขาก็เฟี้ยวนะทุกคนเป็นแบบ วง T-Pop ที่แบบว่าของจริงอ่ะผมว่า ปั้นกันมาดีปั้นขนาดนี้ผมว่าต้อง mass แบบทั่วโลกอ่ะ อยากให้ T-Pop mass เหมือนกันนะแบบ ทุกวงอะไรเลย T-Pop ผมดูหมดอะทุกวงอะ ผมจะดูเขาว่าแบบ เขาเท่ อยากให้ Yellow Skirt mass โห แค่นี้ก็ mass แล้วทุกคน เราต้อง mass อีกนะ <laughs> อยากเป็นลูกพี่ยงไหม พี่ยงคือที่พี่เขาทำวงบัสใช่ไหม ไม่อ่านเลยนอยเยลโล่และผมขอโทษครับ ผมกำลังเล่าเรื่องอยู่ พี่โอมรู้จักวง 4EVE ไหมทำไมผมจะไม่รู้จัก เขาดังขนาดนั้นแม่ มีพี่โอมกับพี่ต้าเป็นแรงบันดาลใจขอบคุณมาก ผมกับไอ้ต้านี่ คู่หูที่ทำให้ทุกคนเป็นแรงบันดาลใจเฮ้ยพูดอะไรไป ที่ทำให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจเออใช่ เธออวยพรหน่อยสิ ก็ขอให้คุณมุกนะครับมีความสุขมากๆนะครับผม จุปุจุปุ โยมรู้จักพิกซี่ไหมรู้จักครับ พี่โอมรู้จักวงคำเหล่าไหม <laughs> รู้จักสิ VKL อ่ะแมนแรปเปอร์เหมือนกัน พี่ต้อยเราอ่ะพี่ต้อยไหนอ่ะพี่ต้อย ต้อยคือใครต้อย พี่โอรู้จัก Yellow Skirt ไหมโอ้รู้จักแน่นอน Yellow Skirt อ่ะ สุดยอดมาก <laughs> พี่ต้าอูพี่ต้าอูผมก็รู้จัก ตอนนั้นผมกับไอ้ต้าไปที่ไปคอนเสิร์ตที่จีนอ่ะผมก็เจอพวกพี่ต้าอูแต่จริงๆเขาเป็นน้องผมนะ หรือหน้าผมเด็กวะแต่ทรงก็เหมือนเป็นพี่ผมเลยอ่ะผม27แล้วนะ <laughs> จริงต้าอู่น่าจะเป็นน้องผมนะผมว่าตอนนั้นอ่ะ ใช่ หรือเท่าๆกันเนี่ยแหละ ไปแล้ว Yellow ไม่อ่านเฮ้ยไม่เอา พี่ผมว่า Yellow Skirt เป็นคนยังไงอ่ะอ๋อ ก็ น่ารักดีครับ เท่ากันต้า ใช่พี่ต้าอูเกิด1998เท่ากันแต่ผมจำได้ว่าต้าอูเรียกผมพี่แล้วผมก็เฮ้ยอายุเท่าไหร่วะเนี่ย นี่ ผมแก่ขนาดนั้นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย แบบทรงโตๆอ่ะที่ผมหวัดดีสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พอมารู้จักอีกทีเอ้าชี้กูแก่สุดเลยว่ะ <laughs> ทรงผมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อวยพรวันเกิดโอ้วันนี้วันเกิดเยอะกันเหรอวันนี้เกิด ก็ขอให้มีความสุขนะครับวันเกิดในวันนี้นะครับผมคนที่เกิดในวันนี้นะครับมีความสุขมากๆนะครับคือเราคนเกิดเดือนกันยาคือคนเฟี้ยวแน่นอนครับ ถ้าผมเปิดเพลงแล้วผมจะโดนปิดกั้นไหมอะ I love TikTok ไม่อ่านไปแล้วนะ โอ้ยอย่าเพิ่งไป
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means.
พี่โอไม่อ่านหนูหนีแล้วนะ โอ้พี่พยายามอ่านอยู่ครับ พี่ขอโทษนะ แล้วเกิดเดือนอื่นไม่เฟี้ยวเหรอ เฟี้ยว แต่ก็ต้องยกให้เดือนนี้ก่อนไง พอเดือนต่อๆไปก็เฟี้ยวจริงๆเฟี้ยวทุกเดือน แต่มันถึงเดือนนี้แล้วครับ ต้องเดือนนี้แล้วล่ะ ต้องเฟี้ยว พี่บอมมาด้วยเหรอ พี่โอมรักต้าไหม <laughs> อ้าวรักดิน้องชายอ่ะ พี่โอมชอบใครในวง4EVE เหรอ จริงๆผมชอบเยอะนะ แต่เท่าที่ชอบจริงๆผมให้พี่ไมค์4EVE พี่โอไม่คิดถึงป้าติ๋มเหรอโอ้คิดถึงดิทำไมอ่ะทำไมจะไม่คิดถึงอ่ะ คิดถึงป้าติ๋มมากเลย โอ้แมงกะพรุนปุ๊บปู้ แมงกะพรุนปุ๊บปู้ ออฟฮันเตอร์ เฮ้ย ใครมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะคนหล่อ
<laughs> พี่มาได้ไงครับเนี่ย
เอ้า ก็กดหาคนหล่อไงคะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโอมครับพี่
เออชื่อโอมชื่อออฟฟี่นะคะ
อ๋อชื่อออฟฟี่เหรอครับพี่
อ่า ทำไมถึงกับตะลึงเลยอะคะ
โอ้ผมงงแล้วผมกดปุ๊บมาพี่มาปั๊บเลยผมงงพี่มาได้ไงครับเนี่ย
ก็ใจมันอยากมามันก็เลย ไปหาโอม
อ๋อ
อืม
<laughs>
มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
อ๋ออันนี้ก็คือพี่ไลฟ์อยู่เหมือนกันเหรอ
เออ ใช่
แล้วมันสามารถกดเข้ามาหากันได้ด้วยเหรอพี่
ใช่แล้วพี่ก็สามารถ ไปห้องโอมได้ทันทีเลย
อ๋อ
เนี่ย
มาห้องผมดีวะเนี่ย
ใช่ ประตูไม่ได้ล็อกใช่ไหม
ว่าแต่หมาสี่ตัวครับหมาสี่ตัวพี่
ไม่เป็นไรค่ะที่บ้านก็เลี้ยงหมาค่ะ หมาชอบค่ะอ่ะทีนี้เราก็กดยอมรับ
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นะกดยอมรับดู
แข่งขันเหรอ
กดยอมรับดูกดดู แล้วพี่ก็จะเข้าไปหาหนูโอมอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
จริง
เฮ้ย มีแข่งขันด้วยเหรอ
เออเปิดประตูห้องล็อกหรือเปล่า
ไม่ ไม่ล็อกครับพี่ ไม่อันนี้พี่ท้าอะไรผมเนี่ย
ท้าอะไรเอาทุกคนอย่าดูเฉยๆค่ะ กดค่ะกดเข้าไปค่ะกดผู้ชายเข้าไปค่ะ กดผู้ชายค่ะ
เอ้ยมีวินเอาพี่วินไปแล้วเอ้ยพี่วินไปแล้วหนึ่งเหรอ
ใช่ พี่ไม่เคยเนี่ยแพ้เป็นพระมาตลอดนะ
พี่แต่นี้ผมไม่รู้เรื่องจริงนะพี่ผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะชอบค่ะ
อ๋อ
ดีดีดีค่ะ เราดูใส่ซื่อดีค่ะ
แข่ง PK อ๋อแข่ง PK เอ้ยผมเคยถามอยู่ว่าแข่ง PK คืออะไร
โอ้โหตอนนี้แต้มก็เราสูสีมากเลยค่ะตอนนี้แต้มสูสีกันค่ะเออสูสี
ดูสิ แต้ม
สูสีใช่
แต้มผม1,500ถูกไหมพี่
ใช่ใช่สูสีสูสี
สูสี
ใช่ใช่สูสี
ว้าวมา มา ว้าวมา
ไปสี่คนค่ะสี่คนแต้มเขาสูสีกับเรามากๆนะคะ
พี่จะแข่งอะไรกับผมครับพี่ว่ามาเลย
แค่1,500เองเราแค่100เดียวเออเรา100เดียวเขา1,500 1,600เอง
อ๋อ
ชิวๆ
มันมีการท้ากันในไลฟ์แบบนี้ด้วยเหรอพี่
เออ ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะพี่สุภาพร
ขอบคุณครับพี่สุภาพร
นี่เขาแค่1,600เองเรา200ห่างกันนิดเดียว
อ่า
สูสีสูสี
เอ้ยพี่ อันนี้สุดสีแล้วอันนี้พลังโซโฟพี่ต้องเรียกว่าพลังโซโฟ
พลังโซโฟคือ
ออนนี่รู้พี่พลังโซโฟ1,800เลยเห็นไหม
พลังโซโฟ
<laughs>
พลังอะไรของแก ฮะ ฮะโอม
อันนี้พี่อยู่ที่ไหนอะครับพี่
ก็อยู่ข้างๆโอมไง
เฮ้ย
ไหนทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียน
ทำเป็นเล่นไป
เออ อ่ะคูณสามค่ะคูณสาม ก็อยู่ข้างๆโอมนั่นแหละ ทำเป็นไก่นะทุกคน ดูห้องดิ ฉากก็เหมือนกันเห็นไหม
อืม
เออ
เฮ้ย
ขอบคุณนะพี่สุกัญญาสีข้างถลอก
เอาแจ๋วว่ะพี่ อ๋อมันก็จะมีเวลา2 นาที 18ใช่ไหม
ใช่ใช่เกมละ5 นาที
อ๋อ
ยกที่หนึ่ง คือ เหมือนกัน
Come on bro yeah
เป็นการแข่ง5 นาทีต่อหนึ่งยก
อ๋อแข่ง5 นาทีต่อหนึ่งยก
อ่า ใช่ เขาก็จะมีแบบใครแพ้ใครชนะให้ทำอะไรแล้วแต่จะตกลงกันรอบนี้ใครชนะก็ต้องหกทำหกสูงนะคะ
แต่ผมถามพี่ออฟฟี่ก่อนเลยว่าพี่รู้จักทาราและ Yellow Skirt ไหม
กระโปรงเหลืองเหรอคะ
<laughs> skirt แต่ไม่ skirt แบบ แรปเปอร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่
พอดีพี่เป็น พี่สายอินเตอร์นิดนึงอ่ะ international อะค่ะ
อ๋อพี่เป็นสายแบบไปทางนอกใช่ไหมพี่
อ่า อย่า อย่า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 
อืมเพราะว่าผมฟัง
พี่ไปสายอินเตอร์หน่อยอ่ะพอดีแบบพี่เป็นคน LA อ่ะ
นั้นผม
สีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
อ๋ออันนั้น101พี่101 <laughs> ไม่ใช่
เอา
LA พี่นั่น 101
เอาพี่เอาก็ พี่รู้ไหมคะ ว่าเขาเป็นศิลปินฮะจริงปะเนี่ย เอาจริงเหรอคะ คุณจริงเหรอ ไม่รู้ค่ะขอโทษนะคะพอดีว่าพี่เป็นคนเอาพี่แบบ international นะ
เป็นนักร้องครับพี่ผมเป็นนักร้อง
อ๋อ
อย่าลืมไปฟังเพลงทารากับเยลโล่นะครับพี่
ตายแล้ว อ่างั้นกด follow ไว้เลยแล้วกัน
เฮ้ยขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเข้าไปฟังค่ะไปฟังหน้าช่องเลยเขาเป็นนักร้องค่ะเอาจริงเหรอประกวดอะไรคะ
ผมเป็นนักร้องกับนักแสดงด้วยพี่
เอาจริง นักแสดงซีรีส์วายอุ้ยมาทางเราแล้ว
<laughs> ไม่แต่ผมไม่ใช่พระเอกนะผมเป็นเพื่อนพระเอกเฉย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้หมด ช่วงนี้ของขาดค่ะ
ๆพี่อย่าลืมไปดูเรื่องพี่จะตีนะเนยนะพี่
อ๋อโซโฟเป็นชื่อด้อมอ๋อ
อ่า ใช่พี่
ซีรีส์พี่จะดีนะเนยต้องไปดูค่ะพี่
ใช่ใช่ครับพี่
อ่าแล้วเราเป็น
พระเอก พระเอกและนายเอกหล่อมากนะ
อ่าแล้วเรามีคู่ไหมในเรื่อง
ผมไม่ ผมไม่มีพี่
เป็นขี้ ไม่มีคู่เป็นขี้
ใช่
อ่า
<laughs>
ต้องไปแจม อ่า
ครับผม
โอเค
อันนี้ผมชนะแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ชนะแล้วค่ะโอ้ยก็ต้องชนะแล้วเนาะตั้ง2,800พี่300เอง
โอ้ยไม่เป็นไรพี่ผมว่าวันข้างหน้าพี่ต้องชนะแน่เชื่อผม
ก็แพ้เหมือนเดิมแหละ แพ้เป็นพระค่ะ
ครับพี่ต้องชนะแน่
แพ้เป็นพระ ชนะ
ชนะเป็นไหม
เออนั่นแหละ
โอ้ย มีเสียงด้วย
มี คนนี้เหรออ๋อคนนี้เหรอ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ผมพี่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เหรอ
พี่ต้องพิมพ์ว่า
เอาพี่
yellow yellow
yellow
ใช่
yellow
YELLSKRT ครับ
yellow
เรียกผม yellow ดีกว่า
yellow สายเหลืองโอเคโอเคสายเหลือง yellow
<laughs>
ปางมกบอกไม่ใช่ไม่ใช่ yellow ค่ะพี่ อ่างั้นพี่ขอเป็น pink นะคะเป็น pink
พิงค์เหรอครับพี่
อ๋อนี่ไง โอม yellow เนี่ย
อ่าได้พี่ใช่ครับพี่เจ๊
อ๋อ ทำไมในรูปกับตัวจริงไม่เห็นเหมือนเดิมเหมือนกันเลย
โอ้ย
ฮะทำไมตรงนี้หล่อกว่าตั้งเยอะเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
เออตรงนี้หล่อกว่าเยอะเลย เออ
<laughs>
เออ เมื่อกี้คนละโอมค่ะอ๋อ ตัวจริงหล่อมากค่ะเออในรูปเนี่ยในรูปนี่คนละคนเลยนะแต่พออย่างเงี้ยหล่อกว่าเยอะค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่พี่ชมผมเป็นผมตลอด
เออชมขนาดนี้ก็ฟอกลับด้วย
<laughs>
<laughs> หยอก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 
ไหนไหน
มา
พี่ผมต้องฟอ
ก็นี่เราเห็น
ไหนผมฟอร์มพี่แล้ว
บวกข้างเนี่ยเออนั่นแหละพี่เป็นคนคิดบวกนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็พร้อมบวกค่ะ
อืม นี
เอ่อ
เฮ้ยผมอยากมีบ้างอ่ะ
อ๋ออ๋อ เออเขามีคู่จิ้นด้วยต้าโอมอ่าต้าโอม
<laughs> โอ้ยต้าเออต้าต้องเป็นต้าบอมพี่ผม
ต้าบอมอ่ะ
พูด
ยังไงคุณลินคุณลินคุณลินยังไงคุณลินบอกต้าโอม ยังอมไม่ใช่อันนั้นยังโอม ยังอมพี่ก็
<laughs>
เขาชอบคนตลกตลกค่ะอุ๊ย ได้ไหมตลกไหม ออฟฟี่ได้ไหม พี่พี่คะพี่โอมขายลิฟต์ด้วยนะอ่ะขายลิฟต์ด้วยอ่ะ เออ
ใช่พี่ผมขายลิฟต์ด้วยพี่
ทาด้วยไหมคะทาให้ด้วยไหมนอกจากขายแล้ว
เออผมจะไปท้ายพี่ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปให้ทาถึงที่ค่ะ
อืมปากเกร็ดปากเกร็ดหมู่บ้านลานทองโอ้ย
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะโอมใจ จิ้นโอมใจค่ะอ๋อ
โอ้ใจ อ๋อโอ้ยน้องใจน้องใจมีคู่แล้วพี่
แม่เขาขายข้าวแตนอุ้ย อ่า น่ากินนะน่ากินนะ น่ากินน่ากิน
อะไรน่ากินพี่
โอ้โอ้ข้าวแตนข้าวแตนข้าวแตน
<laughs>
โอคัก โอ้ยเจอคน กินโอมหืมคุณลูกตาล <laughs> พี่